สวัสดีค่ะทุกคน อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกท่าน มาพบกับTantan channel อีกเช่นเคยนะคะ เย็นนี้ใครยังคิดเมนูไม่ออก เรามาทำเมนูไก่สมุนไพรพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีไก่นะคะ ไก่เพื่อนๆ จะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะคะ มีข่าค่ะ มีขิงค่ะ มีตะไคร้ค่ะ มีหอมแดงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ใบกะหรี่นะคะ มีน้ำตาลทรายค่ะ มีขมิ้นผงค่ะ หรือว่าถ้าใครจะใช้ขมิ้นสดก็ได้นะคะ ก็มีเกลือค่ะ แล้วก็มีน้ำมันพืชสำหรับไว้ทอดนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ เราจะตำนะคะ เดี๋ยวเรามาตำพร้อมๆกันค่ะ เราจะมาตำส่วนแข็งๆก่อนกันนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หรือว่าถ้าใครจะปั่นก็ได้นะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็เราจะตำนะคะ เราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่หอมแดงกับเทียมลงไปนะคะ ถ้าเราใส่หอมแดงพร้อมกับตะไคร้เมื่อกี้นะคะ เวลาตำเราจะแสบตานะคะ ถ้าเราปั่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวเราตำต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆตำได้ละเอียดประมาณนี้นะคะ เราจะมาหมักกันนะคะ ใส่ขมิ้นผงลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ กะกะดูก็ได้ค่ะ ก็ใส่ใบกะหรี่ลงไปค่ะ ใบกะหรี่ยิ่งเยอะยิ่งหอมนะคะ แล้วก็เราคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ในตู้เย็น ในช่องธรรมดานะคะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ให้เครื่องปรุงซึมซับเข้าในเนื้อไก่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาทอดกันนะคะ ไก่ของเราก็หมัก ผ่านไป1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาทอดกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่น้ำมันนะคะ ใช้ไฟแรงในการทอดนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนเราใส่น้ำมันลงไปค่ะ ถ้าที่ร้านจะใส่น้ำมันเยอะนะคะ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราใส่ไก่ลงไปค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ที่นี่ตามร้านอาหารข้าวแกงนะคะ จะมีเมนู ไก่ทอดสมุนไพรนี้นะคะ ไม่มีร้านไหนที่ไม่มีนะคะ จะมีทุกร้านเลยค่ะ พอเราทอดสุกนะคะ สีก็จะออกเป็นดำๆหน่อยนะคะแต่เดี๋ยวเพราะว่ามันจะไหม้เร็วนะคะ ส่วนของตะไคร้อะไรที่เราตำเมื่อกี้นะคะ มันจะไหม้เร็วนะคะ ถ้าที่ร้านข้าวทอดก็จะใช้น้ำมันท่วมไก่นะคะ มันก็จะสุกเร็วนะคะ ด้านไก่นะคะ กลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรอให้มันสุกข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ เราพลิกไปเรื่อยๆค่ะ กลับด้านไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าป้าไปซื้อตามร้านก็ป้าก็จะเอาส่วนของสมุนไพรนี่ค่ะเยอะๆค่ะ จะตัดส่วนของสมุนไพรนะคะ มันอร่อยค่ะ ไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะตักพักน้ำเสด็จน้ำมันก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไก่ทอดสมุนไพรนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ใครชอบหรือไม่ชอบ มิ้นมาใต้คลิปด้วยนะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่องTantan Channelด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทางช่องเรานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวค่ะ พบกับคลิปของเราได้ใหม่ อาทิตย์หน้านะคะ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สลามอะลัยกุมค่ะ